โอเคครับ หลังจากที่วอจบไปแล้วนะวอทัวร์ผมไม่วออีกต่อไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเหลือกี่วอกูไม่วออีกแล้วนะ กูโคตรเบื่อเลยปัญหาเดิมๆที่ก่อนวอทัวร์นี่กูเห็นพร้อมมันชิบหาย พอวอทัวร์ปุ๊บ วอแรกขาดหนึ่งคน วอต่อไปขาดหนึ่งคนมาเรื่อยๆ วันนี้แม่งขาด6-7 คนเป็นไปได้ไงวะ ที่ เลอะเทอะมาหงุดหงิดว่ะเผาผ่านแคสพี่อาร์มหน่อยแล้วกัน ขอโทษนะพี่อาร์มขอมาระบายอารมณ์หน่อยนะพี่นะ อย่าว่าผมนะ พอกันที ต่อไปนี้ใครเห็นเวฟขับลงวอคือไม่ใช่กูนะ จะด่าจะเหี้ยอะไรก็ทำแม่งไปสัตว์ อยากเป็นแชมป์อยากเป็นแชมป์ไอ้เหี้ยยังไม่มี กระจิกกระใจอยากจะวอกันเลยเหี้ยแต่ละคน มีราคาเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยของพวกนี้ที่เปิดเนี่ย เปิดเล่นไปงั้นนะ กูไม่ว่างกูขายเสื้ออยู่กูไลฟ์ขายเสื้อกูต้องลงมาเพื่อมาวอให้ ต่อไปนี้ก็จบ พอกันทีเหี้ย ใครเห็นคนเล่นเวฟผักไม่ใช่กูแล้วนะ อาจจะมีเข้ามาเปิดไข่เวลามีอะไรใหม่ๆมานะ แต่ถ้าวอไม่ใช่กูแล้วแค่นั้นแหละ ของก็ไม่ได้เป็นรองเขาขนาดนั้นไอ้เหี้ยรองแค่ทีมรับไอ้เหี้ย ถอดใจกันตั้งแต่โดนนำปุ๊บถอดใจ วอมันไม่ใช่อาชีพหลักของกูก็จริงเว้ย กูไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นรางวัลกูไม่เอารางวัลของรางวัลกูไม่เอานะ กูให้คนอื่น ต่อให้ได้เหี้ยอะไรเนี่ยกูก็ให้พี่อาร์มหมด แต่ว่า กูมาวอเพราะว่า พี่อยากให้มาวอ กูต้องทิ้งอาชีพหลักมาเพื่อมาวอ แต่กลับมาเจอแบบนี้ทุกวอก็จบ ไอเรื่องแพ้แล้วหัวร้อนอะไรเนี่ยไม่มีหรอกกูหัวร้อนทีมตัวเองมากกว่านะ ผมโตพอที่จะแยกแยะนะเกมคือเกมนะวอได้ที่หนึ่งกูก็ไม่ได้รวยนะกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย กูได้แค่ยอดวิวจาก YouTube นั่นแหละเดือนละ400-500นั่นแหละของยอดวิวเก่าๆรวมกันเดือนละ400-500 400-500พอเลยที่เจอแบบนี้ครับ จบทัวร์ปุ๊บนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวพี่อาร์มออกกิววันมอนะ เดี๋ยวเขาจะไปอยู่กิวไหนก็ผมก็ไปนะพี่อาร์มอยากอยู่กิวไหนก็ไปตามนั้น ผมพูดอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่าเป็นรหัสพี่อาร์มนะของพี่อาร์มหมดเลย fail จริงไอ้เหี้ย มันไม่ได้รู้สึกเครียดที่ว่าแพ้นะ ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรสักนิดเลยเพราะมันไม่ได้ทำให้กูรวย แม่งหัวร้อนกับทีมตัวเองไอ้สัตว์กูไม่พูดเลยวอลเมื่อกี้วอลล่าสุดเนี่ย ไม่ คิวลูกเด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงเขายังพร้อมยิ่งกว่าเราอีกไอ้เหี้ย ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องถามใครหรอกถามตัวเองกันเยอะ ตั้งแต่วอมากูไม่เคยขาดวอซักวอไม่ว่าจะเซิร์ฟไหน ซักกะวอเลย บวชเซิร์ฟเถื่อนกูยังเอาโน้ตบุ๊กไปเล่นตอนบวช เปิดไประบายไปแล้วกันไม่ได้เปิดหวังอะไรด้วยนะ เปิดเล่นๆไปงั้นไม่รู้ว่ามันมีเหี้ยอะไรนะ ยังไม่เคยเปิดไง ปกติผมจะวอลแบบล่าเริงนะเว้ย พยายามทำให้มันมีสีสันเกมพยายามพิมพ์คุยกับกิวอื่นพิมพ์อะไรวอลนี้กูหมดอารมณ์หมด passion หมดทุกอย่างเลย เหี้ย ขาดคุยอะไรครึ่งทีมยัดแม่ สัตว์ กูให้ดูแชทแม่งเลยนะ กูให้ดูแชทคนขาดเลยสัตว์ หาว่าตอแหลแพ้เราอ้างไม่รู้จะอ้างไปทำไมกูไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกกูคนจริงพอนะ รู้จักกูให้จริงก่อนนะ มอน ไฟบอลนี่ ไม่เอาดีกว่า ขาด6 คนไม่เอาดีกว่า ก็แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อมองกูเป็นคนยังไงก็แล้วแต่พวกมึง กูก็อย่างที่เห็นนะ ใครจะปั้นน้ำเป็นตัวให้กูเป็นคนยังไงก็แล้วแต่พวกแม่ง กูไม่ได้อคติอะไรกับใครอยู่แล้วกูมาเพื่อเล่นเกมกูไม่ได้มาเพื่อ ผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นนะ ที่เปิดให้แม่งหมดดิเฮียไปไปไปพอที่เกมเฮียเนี่ยไปเฮีย แล้วกูก็มาหงุดหงิดมาลงกับรหัสที่อาร์มอีกโอ้ ได้แต่หน้าแลเนี่ยเอาไปทำอะไรได้วะหน้า status ดีปะ ขยะ มีอะไรดีอ่ะเฮียไม่มีเฮียอะไรดีเลย เฮ้ย เฮ้ย ประดับได้แค่ประดับเหรอวะมันดีแค่ประดับเหรอวะ ถ้าไม่พร้อมวอก็บอกกันดีๆก็ได้ว่าตอนนี้วันมอคนไม่พร้อมแล้วตกวิกฤตหนัก ตั้งแต่วอเริ่มวอทัวร์มาวิกฤตหนักกูจะได้หากิวอื่นวอไอ้เหี้ย
ปิดตั้งแต่ปี 2500
แม่งผิดหวังจัด และไม่ค่อยอยากจะรับคนเพิ่มไม่ค่อยอยากจะโพสต์ลงโพสต์รับคนไอ้เหี้ย ศักดิ์ศรีเหรอวะหรืออะไรวะ เวลาคนขาดเนี่ยแม่งต้องโพสต์รับแล้วนะว่าเอาคนที่พร้อมๆรับคนที่พร้อมๆวอจริงๆไม่ต้องเน้นของหรอกเอาที่เขามีใจวอจริงๆของยืมเขาเอาก็ได้ เหี้ย เอาเปิดให้หมดดิเหี้ยไม่หมดสักทีวะมีอะไรเปิดอีกวะ เหี้ยกูหงิดวะไปจบๆไปเหี้ย เลิกแล้วต่อกันในสัตว์ เปิดไปบนไปนั่นแหละ คลิปกูลงก็สาธารณะด้วยเอา ใครจะโกรธจะเกลียดกูก็ได้นะ <coughs> กูเสียสละงาน ประจำที่ทำแล้วได้เงินมาเพื่อมาวอให้ เกลียดกูเลยโกรธกูเลยแค่นั้นแหละ กระตีนไอ้เหี้ย ไป GE ก็มีรออะไรอ่ะมาดิ100 กว่ากล่องมาสัตว์ ขอโทษนะครับพี่อาม ประดับได้น้อยด้วย เห็นมันดีอยู่ประดับ status ได้อยู่ ไม่ติดสักอันที่อะไรวะเนี่ย หมดยังมาประดับ สมควรแล้วโดนเขาคงด่า กางเกงมาชิ้นเดียว มีอะไรกูวะ หลังเหรอ แหวนเหรอแหวนเหรอแหวนเหรอ ประดับไม่ติดว่ะเฮียประดับมันดีสุดไม่ใช่เหรอวะ ผมมีอีกวะ โอ้โหกล่องหมดอ่ะแค่นี้แล้วกันคนดู ขออีกสัก200,000แคสนะพี่อาร์มขอโทษนะครับพี่ ขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่ชาย ไม่ว่าผมนะ ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอ๋อเลย ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเหี้ยเปิดไปก็เสียตังค์เปล่าๆแม่งทำอะไรได้อ่ะแคสอ่ะ ไปแล้วไปแล้วคนดูพอแล้ว